สวัสดีนะคะเพื่อนวันนี้พี่จะทำอาหารฝรั่งอาหารจานเดียวฝรั่งนะคะ ใส่หอมใหญ่ไปผัดก่อน เขาเรียกว่า มันตกใส่นี่เราก็เก็บใส่คืนเพราะเรากินเองนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะเบคอนใส่ลงไปผัด ทำเยอะทำมากแล้วแต่เรานะคะใส่ไปเลย ผัดก่อนนะจ๊ะ ผัดแค่หอมนะคะแล้วก็เทลงไปในเนื้อเลย อันนี้หมูสับเนื้อสับอะไรก็ได้นะคะเพื่อนหมูบดนะคะเทลงไป นี่อาหารฝรั่ง แล้วก็ใส่อันนี้คือขนมปังนะคะเพื่อน ขนมปังอะไรก็ได้เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ เอาน้ำบิดให้มัน แห้งๆ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ ตามใจเรา อุ๊ยกระเถน ใส่เกลือ แล้วก็มีไข่นะคะเพื่อนฟองหนึ่ง นี่ แล้วเราก็นวดบีขออนุญาต นวดแป๊บหนึ่งนะคะ เอากระทะเดิมนะคะเพื่อน ทอดเลยที่นี้เขาเรียกฟริตกาเดลเลย ภาษาไทยไม่รู้นะคะหมูปั้นนะคะ เรียกหมูปั้นเนี่ยแหละเนาะ ไม่รู้อะ อร่อยนะคะเพื่อนอร่อย ฝรั่งเขาจะกิน กับขนมปังกับอะไรอย่างนี้ เอาให้หมดเลย มันใหญ่ไปไหม <laughs> อันใหญ่ไปเริ่ม นี่อันนี้ใหญ่เลย สุดท้ายสุดท้าย นี่ไง พอแล้วนะจ๊ะ นี่ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น กินกับพาสต้านะคะเพื่อน ฝรั่ง ฝรั่ง นี่แน่ ฝรั่ง กินชิ้นเดียวพอนะคะ แล้วก็ราดซอสลงไป ราดลงไป นี่แน่ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ Frikadelle mit Nudeln ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย